จ้ากันเร็ว
อ้าว
ลงดิ
สวัสดีครับ ต้นอ้อครับวันนี้
เอา
ต้นอ้อจะมา แกะกล่องของฝากหน่อยนะครับ วันนี้เนาะ
ครับ
อาบน้ำอย่างสวยเลยนะครับก็ไม่เคยได้เจอน้องต้นอ้อ สักเท่าไหร่ครับวันนี้โชว์ตัวสักหน่อยนะครับ พี่สาวคนโตแห่งซุ้มSRITHAPTHAI วันนี้จะมา แกะกล่อง ของฝาก จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม
เอ๊ะกูเกี่ย
บอกว่า
น่ะ
ให้รีบแกะด่วนนะครับคืออะไรครับไปดูหน่อยครับผม
แบ่งไว้ในหน่อยใช่
ตอนนี้ นี่ก็คือของฝาก จากคุณแม่ปลานะครับผม FC พลายบัวบานนะครับ ก็ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจของคุณแม่ปลานะครับ พี่ปลานะครับผม ส่งผลไม้ มาให้นะครับผม แต่คุณพ่อก็ยังไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรนะครับ
ดม
เป็นผลไม้อะไรก็ยังไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวจะทำการแกะด้วยด่วนนะครับตอนนี้นะครับจากพี่ปลา
เอา
FC พลายบัวบานครับผม วันนี้ ขี่มาใกล้ๆเลยครับ ต้นอ้อจะแกะเองเลย
เต็งเกะเลย
เดี๋ยวให้ควานลงมาเปิดครับผม
ลง
กล่อง
ลง
ของฝากผลไม้นะครับเป็นผลไม้อะไรครับผม เราก็มาลุ้นกัน แทนแทนแทน ต้นอ้อ
โอ้ย
ต้นอ้อช่วยพี่ปาล์มต้นอ้อ พี่ปาล์ม
มามา
ให้หนูช่วยไหมเอ๋
มา มาแล้วมา
ลูกสาวบ้านนี้มีแต่น่ารักน่ารักครับผมอยากช่วยพี่ปาล์มนะครับ อยากช่วยพี่ปาล์มแกะด้วยนะครับโอ้โห
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ต้นอ้อ เฮ้ยแกะหรือยังครับ พี่ปาล์มแกะได้หรือยัง คืออะไรพี่ปาล์มโอ้น้องต้นอ้อเชียร์สุดๆครับผม
อยากรู้แล้วอยากรู้
น้องต้นอ้อก็อยากรู้ครับว่าคืออะไร
น่าว่าอะไรนะ
แอปเปิลหรือเปล่าครับ
ลิ้นจี่ครับ
โอ้
อู้คนใหญ่ด้วย
ลิ้นจี
ใหญ่
เป็นลิ้นจีนะครับผม ลูกใหญ่มากครับโอ้
โอ้ขอ
เอาก่อนเพื่อนเลยเอา
โอ้ชิมชิมเอา
ชิมเยอะ ช้างชิมเยอะไม่ได้เด้อ สองลูกพอ
เอา
อ้าว นี่คือลิ้นจีนะครับจากพี่ปลาครับผม
ครับผมครับ
FC พลายบัวบานนะครับขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจของท่านนะครับที่ได้ส่งผลไม้
โอ้ แสดงอร่อยนะนี่ขออีก
หวานๆ มาให้ซุ้มSRITHAPTHAIนะครับทั้งช้างทั้งคนได้ทานกัน
เอา
โอ้
เดี๋ยวแกะให้ โอ้เด้ง
เอาลูกนี้แกะให้นาสิ ชิมก่อนเพื่อนเลย
มาอ้อมา อร่อยนี่ต้นอ้อ
พอแล้วลูกหนูกินเยอะไม่ได้ลูก
พอแล้วกินเยอะไม่ได้
กินหนูชิมพอรู้รสชาติพอแล้วช้างกินเยอะไม่ได้
ถอยถอยเอาถอย
นี่นะครับผม
มา ถอยมา
โอ้โห เนื้อช่าง
โอ้คนใหญ่
อิ่มเอิบครับผมอวบ
พอแล้วไม่เอา
อันครับ น่าชิมครับ เดี๋ยวจะกินให้ชมฟังเสียงการเคี้ยวครับผม
รอยสายอยู่
อืม อืมอืม อ่ะ
เสียง
อืม อืม อ๋อ
มา
อืม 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 อร่อยมากเลยครับผม เอาอีกลูกหนึ่งสิ จิตจัดมากเลย
ลูกใหญ่เนาะ
เดี๋ยวเราชิมอีกลูกหนึ่งเดี๋ยว เอาไปเก็บนะครับ เก็บไว้เพราะว่า
โอ้ต้นอ้อ
ไว้แบ่งกันกินเหรอเอาอีกแล้วต้นอ้อ
กินไม่ได้เยอะ
เอาแถมให้ต้นอ้ออีกลูกหนึ่งเอาแถม
เดี๋ยวอันนี้ให้แทน
นะ
โอ้
แถมต้นอ้ออีกลูกหนึ่งเสียงก่อน <laughs> เสียง นี่เสียงต้นอ้อเป็นไงครับมาพี่ปาล์มเอาอีกพี่ปาล์ม
เฮียเด้ง
พอแล้วปาล์มยกไปไว้ก่อนแล้วค่อยมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะนั่ง action เลยนะ ไปกับพี่ปาล์มเลยไป อืม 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 อ๋ออร่อยมากครับผม มีน้องตัวอิจฉาคอยส่งเสียงด้วยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะให้ต้นอ้อนะครับได้ กล่าวขอบคุณด้วยการนั่ง action สวยๆนะครับขอบคุณ พี่ปลานะครับที่ส่งผลไม้อร่อยๆมาให้นะครับ
ไปนั่งลง
นั่ง action สวยๆ
ใช่สูง
ขอบคุณจ้าเร็วยกสองขาขึ้นสูง อร่อยมากค่ะสูงโอ้ อีกขาหนึ่ง ยกสองขา กล้วยขาเร็ว
ยก
กล้วยขาดี
ยกขา
ต้องนั่งใหม่ต้องนั่งใหม่นะครับนั่งใหม่ ต้นอ้อไม่เคยได้โชว์นานครับต้องหมุนช้างก่อนนะครับหมุนช้างก่อน หมุนช้างอ้าว เดี๋ยวปามานี่ก็ได้ครับผม เดี๋ยวคุณพ่อ take care พี่ต้นอ้อเองนะครับ ปาล์มถือกล้องนะครับผม
โอ้นิ่งมากเลย
คำซามิดา
<laughs>
อาริงาโตคาโซเดง
อันนี้น้องยูกิมา <laughs> น้องยูกิมาเองครับ
มาต้นอ้อมาลุงงวงบนสูงบนสูง action มาจ้าเร็วคนสวยเร็วมา
ครับ ต้องให้คุณพ่อนะครับ เพราะว่า ก่อนคุณพ่อฝึกประจำนะครับ แต่ช่วงนี้เวลา
สาวน้อย
แบบคว้าเรา
นั่งลง
ไม่พอครับ
นั่งลง action นั่งลง นั่งลงดิ action นั่งลง นั่งลง นั่งลงยืนสองขา
เออ เอ้ยเอ้ย
action ยืนสองขา นั่งลงดิยืนสองขา
เอ๊บ เออ
สูง อ๊บอ้าวขอบคุณจ้า
เออ ครับ โอ้ตัวเริ่มใหญ่เริ่มจะทำยากหน่อยแล้วนะครับ
อ้าว
น่ารักมาก <laughs>
มาขอบคุณก่อนเร็วพี่ปาล์มจะพาเดินเร็วพี่ปาล์มจะพาเดินเนาะ ก็ขออวยพรอวยชัยนะครับเอา ให้พี่ปลานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม สุขสมหวังดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ
โอ้ยไปไหนนั่น
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
คาซามิดา
<laughs>
อาริงาโต โซโซไง <laughs> แปลว่าอะไรไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวจะพาเดินนะครับตอนนี้ เรียบเดินเรียบกลับมานะครับจะมาเก็บมูลพ่อใหญ่ต่อครับผมตอนนี้ครับ คลิปนี้ ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ คาซางิ <laughs> คาซาเมดา Please subscribe, like and share. Family SRITHAPTHAI thank you good luck bye bye let's go.